มันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้อง วายต้องโทษเธอทำไมนะจึงดูดี คนอย่างเธอคงมี
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โมเมนต์น่ารักนะคะ โอบนิธิเลดี้ปราง เขาแสดงความยินดีกัน แฟนๆ ไฟเขียวหยุดจิ้นไม่ได้จริงๆอ่ะ ล่าสุดนะคะทำเอาชาวเน็ตหลายคนเนี่ยถึงกับอดคิดกันไปไกลไม่ได้นะคะสำหรับหนุ่มโสดป้ายแดงโอบนิธินะคะ และก็เลดี้ปราง ที่ตอนนี้นะคะสถานะทั้งสองคนเนี่ยก็โสดทั้งคู่ ล่าสุดนะคะก็มีโมเมนต์ความน่ารักออกมาอีกแล้วค่ะ โดยทางด้านแฟนเพจชื่อดังนะคะ หยุดเผือกไม่ได้จริงๆ ก็ได้ออกมาเผยภาพโมเมนต์นะคะ พร้อมกับระบุข้อความว่า โอบเลดี้ปราง เขาแสดงความยินดีกัน แต่ฉันจิ้นได้ไหมอ่ะ น่ารักอยู่นะว่าไป ทำเอาชาวเน็ตหลายคนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ อาทิ คนติดบ้านทั้งคู่ ฉันขึ้นเรือแล้วค่ะ เขาเหมาะสมกันเชียร์เชียร์ไม่ติดนะ จิ้นได้ไหม เป็นต้นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เรียกว่าโสดทั้งคู่ด้วยนะคะ ว่าไม่ได้จริงๆสำหรับโอบโอบนิธินะคะ แล้วก็ปรางกันนารันนะคะ นักแสดงตัวตึงของวงการบันเทิงนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยทั้งสองคนนะคะ ก็ได้โคจรมาพบกันในงานเปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลงแรกของปรางนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา กับการเป็นศิลปินคนแรกของค่ายนะคะ โดยเพลงนิทานความรักนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเนื้อหาของ เอ็ม วี เนี่ยพีคสุดๆ หยุดโลกจริงๆ ทำเอาแฟนๆนะคะ แห่จิ้นศิลปินทั้งสองคนกันหนักมากค่ะ งานนี้นะคะหนุ่มโอบเนี่ยได้เดินทางมาพร้อมหอบตะกร้าต้นไม้นะคะ เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับสาวปราง โดยเจ้าตัวนะคะก็ได้โพสต์สตอรี่โมเมนต์น่ารักน่ารักครั้งนี้นะคะ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า Congrats on your one single แล้วก็แท็ก Instagram ไปหาปรางอีกด้วย ซึ่งชาวโซเชียลทั้งหลายนะคะ ที่เห็นสตอรี่ดังกล่าวเนี่ยต่างหวีดกันสนั่นฝันใหญ่นะคะ อยากให้ทั้งคู่เนี่ยลองคบกันดูจริงๆ เพราะว่าเคมีก็ดีพอสมควรนะคะ ว่ายังไงจ๊ะคนโสดทั้งสองเรียกว่าเคมีเคใจเนี่ยเข้ากันสุดๆนะคะ ทำเอาแฟนๆเนี่ยอดจิ้นไม่ได้จริงๆอ่ะ พร้อมกันไฟเขียวนะคะ โดดขึ้นเรือแล้วค่ะท่านผู้ชม
มันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้องวายต้องโทษเธอทำไมนะจึงดูดี คนอย่างเธอคงมี
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ